กะหาคุดจีเหล่าหาหน่อไม้เก็บผัก
อืมไปขายบ่
เลย
ได้บ่เอื้อย
ได้ขาย
พอได้ขายอยู่เนาะ
ก็พอได้ขายพอได้ซื้อกิน
อื
พอได้ซื้อให้เพิ่น
ม พอได้ขายอยู่เนาะ
เลยมื้อละสี่ห้าสิบบาท
เอ่ อ โดยโดยโดย
เลย
อ่าฝนตกอยู่ดีเด้อนี่ทางน้องวันใหม่ว่าฝนตกตกอยู่ดีเนาะ
<laughs> แล้ว เลย
เออ พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ฟ้าฝนกำลังตกพี่น้องเอ้ยเนาะ ปาติโตพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ อ่าหมอกขนัวพี่พี่น้องเอ้ยเนาะโยดลงแล้วทางนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะเนาะรถเปอร์เซ็นต์ ธรรมดาพี่น้องเอ้ยเนาะต้นสิบ่เห็นฮอดไปสั่งพี่น้องเอ้ย เออทะเบียนก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ สุดโหดนี่รถเปอร์เซ็นต์พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยลุยเพื่อนกันดีพี่น้องเอ้ยเนาะมาบัดนี้พี่น้อง กราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่าจะอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวชาลี ชาเนล อีกเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันคือเก่าเนาะ มื้อนี้พี่น้องเนาะทางบ่าวชาลีก็เดินทางเข้ามา เมืองพีนพี่น้องเนาะเมืองพีน อ่าจักบ้านหยังเด้พี่น้องเนาะทางบ่าวชาลีก็จำบ่ได้เนาะ โดนนานพอสมควรพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้ก็มาหาทั้ง เอื้อยรำเพ็ญพี่น้องเนาะ เอื้อยรำเพ็ญคนขยันพี่น้องเนาะอยู่ทางเมืองพีน อ่าบ่ได้มาหาเอื้อยแล้วโอ้ยหลายฟ้าหลายเดือนเติบได้พี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้เนาะพอดีว่าแวะเวียนมาหาทางผู้ตู้โจยพี่น้องเนาะก็ผู้ตู้โจยว่า บ่อยู่พี่น้องเนาะ พอดีว่าทางผู้ตู้โจยไปป้านคันนารับจ้างพี่น้องเนาะ ไปป้านคันนารับจ้างอยู่อ่าอยู่ดงว่าซั่นพี่น้องเนาะพอได้อ่าใช้จ่ายค่าไฟฟกไฟฟ้าค่าอยู่ค่ากินพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ้อพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีว่าทางสวัสดิพลเพิ่นก็บ่อยู่พี่น้องเนาะ อ่าเราก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเองพี่น้องเนาะ เอาจังใดก็เป็นกำลังแรงใจให้ทางผู้ทูโจยพี่น้องเนาะก็ มื้ออื่นเนาะมื้ออื่นก็ทางเฮาก็สิได้ไป อ่าจดบทบันทึกพี่น้องเนาะก็คือจุดประสงค์เฮามามื้อนี้พี่น้องเนาะก็ว่าสิมา อ่าถามพายอ่าถามผู้ทูโจยแล้วก็เอาทางในบ้านมาจดบทบันทึกพี่น้องเนาะจดบทบันทึกไว้เนาะว่าเฮือนซานนันเป็นเนาะคือกันไว้นะพี่น้องเนาะคือย่าน อ่า ย่านผู้ตู้โจยหรือว่าทางบริษัทเพิ่น ก็บ่มีหยังก็อย่าเพิ่นเอาดินเอาตอนหญ้าไปขายพี่น้องเนาะคือ คือจุดประสงค์ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้ก็คืออยากให้อยู่ให้เซาพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ได้อยากเฮ็ดให้ขายพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาก็กันไว้นะพี่น้องบ่ฮู้ว่าทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นสิ อ่าความคิดเห็นเป็นจังใดพี่น้องเนาะว่าสิเห็นดีนำบ่หรือว่าจังใดพี่น้องเนาะก็ฝากคอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้องเด้อเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ วันนี้ก็มา หาทางเอื้อลำเพ็ญเราพี่น้องเนาะมื้ออื่นเฮาสิพากันเข้าไปหา ทางประตูจวยแต่เช้าพี่น้องเนาะเพื่อสิ อ่าเดินเรื่องเดินเรื่องเอกสารพี่น้องเนาะแล้วก็ อ่า จดบทบันทึกพี่น้องเนาะแล้วก็สิ อ่าสัมภาษณ์ทางประตูโจยเนาะพี่น้องเนาะก็ยังบ่เห็นทางประตูโจยแล้วเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะ มามื้อนี้ก็โอ้เฮือซาลานแป้นของเอื้อยเราก็ ถือว่า มีเกาะเกาะก็เกยขึ้นมาอีกพี่น้องเอ้ยเนาะอ๋อ เฮือนก็ ยังงามเหมือนต้องคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะสีฟ้าเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแบบ งามคือเก่าพี่น้องเนาะเพราะว่าเรา ก็อยู่เฮือนอยู่ซ่านพี่น้องเนาะเอื้อยลำเพ็ญคนขยันพี่น้องเอ้ยเนาะ ปาโตพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อเนาะคำบอกกับจาใด ทางบ่สดีว่าบ่ถึกบ่ควรจะได้ก็ขอโทษขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มานำกันสามคนคือเก่าพี่น้องเลยเนาะ ภาษาพี่น้องเนาะว่ารายการยืนยาวเนาะทางบ่สดีก็สิเข้าไป หาทางเอื้อแล้วเลยพี่น้องเลยเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยพี่น้องเด้อเนาะภาษาพี่น้องเลยเนาะ พี่น้องเลยเนาะตอนนี้ก็ฟ้าฝนกำลังตกพี่น้องเลยเนาะ ปาติโตพี่น้องเลยเนาะฟู อ่าหมอกขนัวพี่พี่น้องเนาะโยดลงแล้วทางนั้นพี่น้องเลยเนาะ อ่าโตฟูเนาะพี่น้องเลยฟู เบิ่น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 อยู่พี่น้องเนาะฟูปาโต ตกพี่น้องเลยเนาะทางนี้ก็ได้เนาะ อ่า ไปจะพี่น้องเนาะว่าแล้วกาสีเข้าไปหาทาง เอ่ยลำเพ็ญกันเลยพี่น้องเนาะตอนนี้ก็อยู่ เนี่ยพี่น้องเนาะ กลับบ่ได้มาหาเอ้ยแล้วตั้งอ่าหลายเดือนหลายมื้อพี่น้องเนาะ พอสมควรพี่น้องเนาะบ่ได้มาหาเราตั้งโดนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตัวป้าสายพี่น้องเนาะว่าอะไรก็สิเข้าไปหาเอ้ยแล้วเลยพี่น้องเนาะกินยันฝนตกฝนลิ้นพี่น้องนะผู้ อ่ามืดมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าเดี๋ยวสิซูมให้ใกล้ๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะผู้ ปา ตัว หมอกขนัวขนัวพี่น้องเอ้ยเนาะ เอามาผู้ มาแต่ให้แต่นาพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ มาวันนี้กะปลาโตพี่น้องเนาะรถเปอร์เซ็นต์ ธรรมดาพี่น้องเนาะต้นสิบ่เห็นฮอดต้นไปสั่งพี่น้องเอ้ย เออทะเบียนก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ สุดโหดนี่รถเปอร์เซ็นต์พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยลุยเพื่อกันดีพี่น้องเอ้ยเนาะมาวันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อย่าทางเฮือนซานเอื้อลำเพ็ญเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะกะ เริ่มมี อ่าก่อเกยออกมาพี่น้องเนาะ อ่าตัวเดี๋ยวสิถามเราพี่น้องเนาะว่าเป็น อ่าทาง อ่าทีมงานทางอ้ายเพิ่นบ่มาเฮ็ดให้พี่น้องเอ้ยเนาะ อืมเครื่องปลูกเครื่องพังทางอ้ายเราพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมหมักหุ่งพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นนั่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะมา หาคงหาขายได้เลยเด้พี่น้องเนี่ยหมักหุ่งเนาะ อ่าช่วงนี้ตะลงตลาดมีพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าหมักหุ่ง คือว่าหมากละกอพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังน่ะเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ตกอกตกใจถ้าเราเหยียบตะปูว่าทางนั้นพี่น้องเอ้ย อ่า <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ ปูพี่น้องน้องๆวันใหม่เพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามาแต่เล่นน้ำหมู่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้มาแต่โดนเป็นสาวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศรอบเพื่อนรอบซานทั้งเอื้อยเราพี่น้องเนาะมา ปูเครื่องพังเราก็หลายพี่น้องเนาะ สมว่า คนขยันนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ ก็คงบ่แพ้แล้วตกบ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็มาหุงเนาะ มาปลูกมาบวบพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเป็น มาพี่น้องเอ้ย อืม ชมผักพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ต้มหูเอื้อยแล้วหลายเลยพี่น้องเนาะตอนเราปลูกตอนนั้นก็ป๊าด เป็นหมากหลายพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ อ่า แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าช่วงนี้นะสิปลูกของปลูกของพังบ่ได้พี่น้องเนาะเพราะว่า อ่ามันบวมน้ำพี่น้องเนาะคือว่าต้องปลูกยามแล้ง อ่าแล้วก็มี กกล้วยพี่น้องเนาะกล้วยพี่น้องดู อ่าเอ้ยแล้วก็ปลูกพอได้อยู่ได้กินเนาะมันหลายก็ขายน้ำว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อ่ามีไผมาขอก็เอาให้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้ยเราก็จิตใจดีพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนนี้นะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ ฝนก็ สิตกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม โอ้มีแต่ฝนได้สิหามก่อนเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าต่อชื่อว่าอะไรพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็ ทาง ข่าวเพิ่นก็ออกมาอยู่แจ้งอยู่พี่น้องเนาะว่าสิ มีพายุเข้าตั้งแต่วันที่สิบหกถึงวันที่สิบเก้าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ สวน ดอกไม้เราพี่น้องเอ้ย อ่าต้นดาวเรือง อ่าอ่าอ่า โอ้หมากหุ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ปาที่โตพี่น้องเอ้ย
ลูกให้ให้ ลูก
อ่าพี่น้องเอ้ย อ่าโต ป้ายังงามอ่องตองคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นจานนันแป้นเอ้ยเราพี่น้องเอ้ย จานนันแป้นเอ้ยเรายังคือเก่าพี่น้องเอ้ย เห็นยังเอ้ยนะ
จ้าโดยสบายดี
สบายดีเอ้ยเด้อเนาะสบายดี
เลย
เห็นยังขุดถมยังนะ
ว่าสิพูด
ของน้ำบ่
โดย
เออ เออ ขุดแล้วนะจังได๋ฝนตกมาได้เนาะ เออเออเออ
ผม
เออเออ
ชมไป
ทางบ่ได้มาหาเอ้ยรำเพ็ญเราตั้งแต่ละดนเลยพี่น้องเนาะหลายฟ้าหลายเดือนเติบพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าจำได้อยู่บ่เอ้ย
ได้
จำได้อยู่เนาะ
จำได้
อ่าชื่อยังนี่ชื่อยังนี่จำได้อยู่บ่นี่
บ่ซาลี
เออเรายังจำได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอันนี้ก็น้องวันใหม่พี่น้องเนาะตั้งแต่ผู้ใดพี่น้องเนาะมาตั้งแต่รถถีบพี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะขี่เป็นแล้วบ่อีหล่ะ จะขี่เป็นนะบ่
โย่ เด้อขายังบ่ถึง
กันขี่ ขี่บ่เป็นบ้า ฮะ
ตก
โอ้ฝนสิตกโอ
คนสิตก ย่านย่านหล้อกข่อย หลอกข่อยฝนตกเลยหลอกข่อย
เออ
<laughs> ฝนตกใส่สังกะสีเด้ดัง
เออมา มาเข้ามาใน
เพิ่นว่ามันหลอกข่อยฝนตกตก
อืมอันนี้ไผเฮ็ดให้เสียเด้อนี่
อันนั้น บ่จันกับบ่บุญ
โอ้ทางบ่จันกับบ่บุญพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย เลย
อ่าเพิ่นมาเฮ็ดโดนเติบเด้อเว้ย
เลยโดนแหละ
เออว่าคักแล้วบัดนี้เนาะ
โดยมันละ
เออๆๆพี่น้องเอ้ย เอานั่งซนโฮมซนห้อยซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เออเออๆบ่ได้มาแต่โดนเพิ่นก็เป็นสาวแล้วเนาะน้องวันใหม่พี่น้องเอ้ย
จ้า
เออเออๆเป็นได้ซะเอ้ยซุมื้อนี้เฮ็ดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหาอยู่หากินจั่งใดซุมื้อนี้เนาะ
เลย ได้จ้าจ้า เด้อกะหาคุดจีเหล่าหาหน่อไม้เก็บผัก
อืมไปขายบ่
เด้อ
ได้อยู่บ่เอ้ย
ได้ขาย
พอได้ขายอยู่เนาะ
ก็พอได้ขายพอได้ซื้อกิน
อื
พอได้ซื้อให้เพิ่น
ม พอได้ขายอยู่เนาะ
เลยมื้อละสี่ห้าสิบบาท
อ๋อ โดยโดยโดย
เด้อ
อ่าฝนตกอยู่ดีเด้อนี่ทางน้องวันใหม่ว่าฝนตกตกอยู่ดีเนาะ
แล้ว เด้อ
เออกำลังเห็นเว้าเนาะ
ฝนตก
อืม
เด้อเด้อเด้อ
เออๆๆโอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ
เด้อแม่อาใจเด้อแม่อาใจเด้อแม่กะ
ตกแล้ว อืม เป็นได้อ้ายเอิ้นเอื้อยช่วงนี้เนาะอ่ามีไผเข้าแหน่เข้ามาหาช่วงนี้
เด้อลุงจ๊ะ ลุงเตียง
อื
เมื่อก่อนน่ะ
ม
ก็นานแล้วลุงเชียงเขามา ส่งเขา
อืม ก็มา
มาเมื่อคืนนี่ลุงเตียง
อ๋อทางอ้ายเตียงหรือว่าบ่เตียงมา
โดย โดย
อืมอือๆ
เป็นขึ้นเชโปน
เออทางอ้ายเราก็แวะมาดินมาเยี่ยมนำดินนำเนาะ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็พอดีว่ามีเวียกอยู่บ่ใกล้นี่แหละพี่น้องเนาะก็เลย
โดย
อ่ามีขึ้นมาหาทางเอื้อยเลาก่อนพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาหาแต่โดนแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่ามาเล่นนำเอื้อยเลาก่อนเนาะ
ได้ได้
ก่อนที่ อ่าว่าสิกลับแล้วบัดมันค่ำพอกระเทินน่ะนะพี่น้องเอ้ยเออ <laughs> มาแล้วเอื้อยมาก่อน
อันเลย
เนาะ เออพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยาไอ้คน
อ่าฝนก็ตกซ้ำ
ได้
อ่าเป็นได้เอื้อยสบอ่าอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
โดยนั่นแหละอยู่ดีมีแฮง
อืมบ่ได้ไข้แล้วว่าเช้าแล้วว่าไข้ตะกี้พู้
โดย
<laughs>
ขายว่าได้อะไรเนี่ย
เออคือว่าเนาะต้องเลี้ยงลูกเนาะอืมอืมๆน้องเอ้ยทางเอื้อยเลาก็ อ่าเลี้ยงน้องวันใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เออ
รักษาสุขภาพ
อืม
<laughs> เราเอ็นยังมากอ่ะลูกบ่บ่มีใครเบิ่งลูกเลย
อืมๆ ไปตะลงตลาดอยู่บ่เอื้อยช่วงนี้เนาะ
แต่ฮักษา เด้อ
บ่ได้หาขายบ่ มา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  ตกเลย
เบิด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 
เอาเข้ามาเข้ามาสวัสดีเด้อมา
เด้อ
<laughs> โอ้ยฝนไล่เลยพี่น้องเอ้ยทางเฮาก็ได้เนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยเอาเป็นจังได๋ซะเนาะเอ้ยอืม เฮ็ด หาอยู่หากินกับหยังไงเอ้ยซุมื้อนี้
กะหาคนที่รอที่นายแล้วแพ้เถอะ
เอ่อ
แพ้เดินเนี้ย
มีบ่สินายกิโลซั่นน่ะ
เด้อ
เอ่อพอได้อยู่ได้กินเนาะ
เดิน
อื
ไปขายแน่
ม อืมๆๆหมากหุ่งนี่เพิ่นบ่ขายบ่ได้ซื้อบ่เอ้ยหมากหุ่ง
โดยกับพระได้ขายอยู่
อ๋อหมากหุ่งนี่เป็นราคาเลยพี่น้องหมากหุ่งนี่เนาะ หมากหุ่งกั้นเละนี่ยังตำแซ่บพี่น้องเอ้ยอ่า
โดย แบบมันกรอบ
แม่นมันกรอบแล้วก็นุ่มในพี่น้องเอ้ย
มันกรอบ เป็นมันเป็นหน้า
แม่น อ่า โอ้ฝนตกห่ำเด้อ <laughs> เออฝนตก ฝนตกบ่
คนโตคนโต
เออ อากำลังเรียนเว้าเนาะ
ทุกคน เมื่อก่อนค่ะทุกคน <laughs> บีบดอกหวากลาง <laughs> เดินคนโตกัน
เออ อืมวันนี้เพิ่น เออวันนี้ฝนตกบัดนี้
พ่อกับแม่ค่ะทุกคนทุกคน
อืม อืม
<laughs> คนโต
<laughs> อะอยากนอนแล้วจักนี่เนาะ
โดย
อืม
อยากนั่ง
อยากนอนเด้อ <laughs> มาแต่เล่นนำหมู่บ่กี้นี่เนาะ เอออ้าวๆโอ้
เบิ่งไข่นี่ไข่นี่ตลาดไข่นี่ <laughs>
<laughs>
ไข่อยากนอนเลยนี่ไข่สินอนนี่
เออเพิ่นจะขึ้นเองเพิ่นเลย
โดย
อืม พอได้อยู่นำลูกเนาะอ้อมแอ้มสองคนเนาะเอื้อยเนาะ
โดย อันใดลูก ไข่ไก่ฮะเด้อไข่ไก่ไข่ไก่เลย
เออกินเป็นอยู่บ่ไข่ไก่นี่
โดยไข่ไก่ลูก
ฮะกินอยู่บ่ไข่ไก่ จะกินอยู่บ่ หือ
ไปแกงไหนไปแกง
อ๋อแกงไข่กิน
หาหยังก็แกง
เออมีแต่ว่าแกงอย่างเดียวเนาะเออแต่ว่าแกงหน่อไม้บ่ใครเนาะแกงไก่แกงไข่แกงไข่อันนี้เนาะ
เด้อ
<laughs>
เคยสิเอาไปแกง
เออ
ดังไฟแม่ดังดังใหายเด้อแม่เด้อ
เออ
ดังไฟ
เพิ่นกินข้าวกับหยังซิเอื้อยแต่ละมื้อทางน้องเพิ่น
แม่กินหยังก็กินนั่นน่ะ
กินนำแม่เลยเนาะ
ได้
อื
แต่แม่ก็บ่ได้กินเผ็ดเด้
ม อืมเพื่อลูกไงเนาะ
โด
หากินบ่บ่ค่อยเผ็ด
ยแม่เข้าใจแล้วลูก
อืม
โดยมันสุขกันลูก แม่เข้าใจอยู่ลูกโดย
อือๆๆ
มันบีบเด้
อืม
โอ้ยลิ้นขี้ต้มนี่ลิ้น
อืม
เห็นหมูลิ้นขี้ต้ม
เออ เดี๋ยวสิต้มเด้อติบอกหมู่เนาะ
เด้อ
เออ <laughs> เออ เออๆๆ อ่ามื้อนี้เฮ็ดหยังซิเอื้อยมื้อนี้
ก็ไม่ได้เห็นแล้ว โอ้
อืม
ย
ไปหากุจิโร่บ่มื้อนี้
บ่ เมียเดือน
อืม เอ้า
เออ
<laughs> เห็นเฮือนนำมื้อนี้เนาะ อืม อือๆๆ นี่ก็แวะมาเล่นนำพี่น้องเอ้ยทางเอื้อยเรา
ลูกตกได้ ลูกตก
อืมอือๆ
อย่าตกนะลูก อย่าดื้อนะ ดื้อน้อยแล้ว
เพิ่นทางเอื้อยเราพี่น้องเนาะนอนนอกบ่เอื้อยน่ะ
น่าแล้ว
เอานอนนอกคือมี
เพิ่นเอาออกลิ้น
อ๋อ คือว่านอนนอกนะ
บ่ นอนอยู่ไหนเฮือ
อืม
เอาออกมาปูนเพิ่นนอนลิ้นเพิ่นลิ้นเพิ่น
กลางเว้นนี่เนาะ นอนนี่กลางเว้นนะมันจั่งบ่ร้อนเนาะ
โดย โดย หานอนนอนนอน
อืม อืมอยากนอนน่ะบ่ อยากนอนเลย <laughs>
อย่าดื้อนะลูก
อืม
ลูกเอ้ยอย่าดื้อ แม่บอก
โอ้โหทางไหนล่ะ <laughs> ได้ขี้ตมเนาะ
โดย
ตกจริงคักเลยพี่น้องเนาะ อ่าเอิ้นหมู่แล้วบัดนี้
เปื้อนเด้
มันเปื้อน
ตัวเปื้อนนะเปื้อนเปื้อน เปื้อนแม่ให้ทุกคน
อืม เนี่ยเช้าแล้วฝนบัดนี้
ได้
โอ้ใครแต่ตกบ่เฮิงเนาะ
บจิ ได้บจิบ้า
อืม
บตก
อ่าๆแต่ตกบ่เฮิงพี่น้องฝนก็ได้ ฝนตกแรงอยู่บ่เอ่ยทางนี้แต่เก่า
โดยบางช่วงหลังๆมาตกแห้งขนาด
อื
จนบ่น้ำจนสิท่วมคันไผที่ผ่านมาเนี่ย
ม อันน่ะ พอเดิมพอด่างมาแล้วติเนาะ
โดย สามมือสี่มือเร่ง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 เลย
อ่า
น้ำจนท่วมแถว
พายุเข้าเลยช่วงหนึ่งน่ะ
โดยไปแล้ว
อืม บ่ได้ปลูกของปลูกของฟางบ่ช่วงนี้
บ่
งดก่อนเนาะซั่นน่ะ
พอดี โดย
ยันมันบวมน้ำเนาะ
ฝนตกแล้วก็บวม
อืม
ขนาดต้นมังหุ่งนี่ก็ แดดชะมะเรพื้น
เอ่อตายไปนำก็มีบ่หมกหุ่งอะ
บ่บ่ตายแบบว่ากำลังพื้นเด้
เออ
พอใบหล่นไปเลย
เออ
อะไรลูก
แบบมันกำลังฟื้นเนาะ คือว่าแหละเนาะมันอันนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามันมันบวมน้ำพี่น้องเอ้ย อ่าอยากนอนได้จักบ่ อ่าถึงเวลานอนเพิ่นแล้วเด้เนาะ เออ <laughs> เนาะบันใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม อืมตกมาอีกแล้ว เนาะโอ้ยย่องบ่ได้เลยนี่ตกอีกแล้ว อาพี่น้องเอ้ย อ่าน้องเพิ่นก็เล่นน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
คือว่าแหละพี่น้องเนาะมันเด็กน้อยกับคนนี่โอ้ยมักคือหยังนี่เนาะกับน้ำเนาะ
ขนาด
อ่า
โอ้ย เบิ่งแม่ทำไมใจนะ
เออพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs>
โอเคแกน่ะเลย
เป็นไงเพิ่นยังกัดเพิ่นบ่ มันมดกัดบ่
โดย
เออ มดกัดคนน้อยล่ะบัดนี้เนาะ <laughs> อืมๆๆ เอาซะพี่น้องเนาะมีแต่ให้เอื้อยเลา อ่าพักผ่อนซะก่อนพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามมาเล่นนำพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่มีหยังเนาะเอื้อยเนาะมื้อนี้ก็ได้ อ่า
อ๋อ
พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่า มดกัดเพิ่นบ่
โดย
อื
โน
มอือๆๆ <laughs> ต้องเอายาทา
มันยังกัดกะหาย
<laughs> ยังตกเลยหะ
หายแม่
มดกัดมดกัดเพิ่นน่ะ
หมดกัดหมดกัด กัดหมูนี่กัด กัดข่อย
<laughs> มันกัดก่อนน่ะเลยเออ
โอ้
แล้วให้แม่แล้วเลยเนาะเอ้ยมดกัดแล้ว
มากัดข่อยกัดข่อยนี่ก็ยังกินนี่
เออ <laughs>
ว่าเอง
เออ
อืม อืมอืมอืมไปอืม
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้าเอ้าขึ้นแล้วบัดนี้
อืมอืม
ระวังตกเด้อ
อืม
<laughs> โอ้ไปนอนเลย
ไอ้บ้าแม่ก็กัดข่อยนี่กัดข่อยหลอข่อย
อื มอือๆๆ
กัดเหมือนย่านจ้ะ
อืม
เป็นว่าหลอข่อยหายหาย
อืม เอาซะเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ทางบ่าวชาลีก็สิได้กลับก่อนเด้อเด้อบัดนี้เด้อ
โด
อ่ามื้อหน้ามื้อหน้าสิมาเล่นมาใหม่เนาะ
ย โด
เออเอาสบายดีเด้อเด้
ย โดยโชคดีโชคหมานร่ำรวย
อ
อยู่ดีมีแรงนะค้าขายก็ขอให้มีกำไร ไปมาก็ขอให้ปลอดภัย สุขกายสุขใจ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ในเร็ววัน นอนฝันก็ให้ได้เป็นความจริงทุกสิ่งอย่าให้ได้ยากขอให้ได้สบายสาธุ เด้อ
สาธุเนาะอยู่ดีมีแรงคือกันเด้อเด้อเนาะอ่ะสวัสดีพี่น้องเนาะทางเราก็สิได้จบคลิปซะก่อนพี่น้องเลยฝนตกเลย
เด้อเด้อ เด้ อ เด้อ
เนาะ อ่าโตพี่น้องเอ้ยเนาะ
จ้า
ขาดประการใดเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนนะพี่น้องเด้อเนาะคำว่าคำจาใดทางบาสดีเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ประมวลมันหูเนาะขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใจหน่อย
สำหรับคลิปนี้ลำลาไปก่อนเนาะพอดีว่าทางบ่แสนให้ก็ซื้อ
มาดีใจ
อ่าไข่มาพี่น้องเนาะกับนมมาพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เนาะไปซะพี่น้องเนาะเป็นจังไดก็
โอ้
ฝากเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะสำบายดีสำบายดีพี่น้องเอ้ย
ย